น้ำถือว่ามีความสำคัญกับการเกษตร เมื่อขาดน้ำหรือมีน้ำไม่เพียงพอ เกษตรกรต้องอาศัยน้ำจากช่วงฤดูฝนเพื่อทำการเกษตร ทำให้ไม่สามารถปลูกข้าวหรือปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี และถ้าเกษตรกรคนไหนมีพื้นที่อยู่บนที่สูง ก็ยิ่งทำให้การเก็บกักน้ำเป็นไปได้ยาก รัฐบาลจึงต้องหาทางแก้ไขปัญหา อย่างเกษตรกรที่ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ บางส่วนต้องประสบกับปัญหาขาดน้ำในการทำการเกษตร เกษตรกรบางรายอยู่บนพื้นที่สูง บางรายมีพื้นที่ติดแนวเขตชายแดน ทางรัฐบาลจึงได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อน และได้จัดสรรงบกลางรองนายกรัฐมนตรี ประจำปีงบประมาณ 2562 จำนวน 13,517,000 บาท เพื่อมาดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำ และระบบกระจายน้ำ เพื่อกระจายน้ำสู่ชุมชนได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ซึ่งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำห้วยขนุน เป็นหนึ่งในสถานีหลักที่ได้ดำเนินการก่อสร้างโรงสูบน้ำพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำ และก่อสร้างท่อส่งน้ำสายหลักฐานประกอบแล้วเสร็จตามแบบ และงบประมาณที่ได้รับสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของระบบ แต่ยังไม่สามารถส่งน้ำถึงพื้นที่การเกษตรได้ เนื่องจากไม่มีระบบส่งน้ำย่อยเพื่อส่งน้ำเข้าสู่แปลงเกษตร
ณจุดที่เรายืนตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยขนุนอ่างเก็บน้ำห้วยขนุนเนี่ยเป็นน้ำมีปริมาณน้ำต้นทุนเก็บกักอยู่ที่10ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าเกษตรกรด้านท้ายอ่างเนี่ยยังไม่สามารถนำน้ำตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เพราะว่ายังไม่มีระบบชลประทานนะครับเราก็เลย เกษตรกรก็เลยสะท้อนปัญหามาว่าต้องการที่จะใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยขนุน ก็เลยนำเสนอโครงการมาเราก็เลยก่อสร้างเป็นสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำขนุนซำแต และณปัจจุบันก็คือเราต่อยอดโดยการสร้างระบบกระจายน้ำเพื่อกระจายน้ำเข้าสู่แปลงนานะครับ ตัวสถานีสูบน้ำตัวหลักเนี่ยท่อส่งน้ำสายหลักเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 2,550 เมตร แต่ที่เราก่อสร้างเพิ่มต่อยอดเพื่อที่จะสามารถกระจายน้ำเข้าสู่แปลงนาของเกษตรกรประมาณ 1,500 ไร่เนี่ย ก็คือสร้างท่อส่งน้ำความยาวอีกประมาณ 5,000 เมตร
ซึ่งการก่อสร้างเพิ่มเติมจะขยายพื้นที่จากสถานีสูบน้ำหลักไปอีก 5 กิโลเมตร การกระจายก็จะไปได้ไกลกว่าเดิม พื้นที่การเกษตรของชาวบ้านก็จะได้รับประโยชน์เพิ่มกว่า 1,500 ไร่ รวมทั้งยังใช้ในกิจการของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร และยังสร้างความมั่นคงบริเวณพื้นที่รอยต่อจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี และตำบลสะแอม อำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหารอีกด้วย ทั้งนี้การวางแผนการใช้น้ำจากจุดที่หัวกระจายน้ำไปถึง จะมีการรวมกลุ่มของชาวบ้าน มีการตั้งประธานกลุ่มเพื่อดูแลและบริหารจัดการ โดยที่หัวกระจายน้ำจะมีมิเตอร์ที่นับจำนวนการใช้กระแสไฟฟ้า แต่ไม่ได้เสียค่าน้ำแต่อย่างใด ชาวบ้านต่างก็บอกว่าดีใจที่จะได้มีน้ำใช้ จะได้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี และที่สำคัญจะได้ปลูกพืชที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะแต่เดิมส่วนใหญ่ที่ปลูกก็คือพืชใช้น้ำน้อย เช่นมันสำปะหลังและต้นยาง
ก็มีน้ำใช้ บริบูรณ์สามารถทำนาได้2 ครั้ง นาปีและนาปรังค่ะ
แล้วอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลไหมคะ
ก็ขอขอบคุณรัฐบาลที่ มีโครงการนี้ค่ะ
ดีใจค่ะที่มีโครงการนี้ว่าประชาชนเหมือนพวกหนูทั่วไปก็ ต้องการน้ำค่ะในการทำการเกษตร ค่ะ
วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ กรวิยาโลหิตหาน NBT อุบลราชธานี รายงาน